สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็สะสมจนครบแล้วนะครับ มาเปิดกันเลยครับ ซึ่งเขาคือแบบว่า คล้ายๆเสาสปีดอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ แต่เขาคือ สุนัขนะครับ ดูจากหน้าตาแล้วก็คงรู้ เขาเป็นเอ่อ special monster ตัวที่สามของผมครับ ก็ เนี่ยครับ คล้ายๆกันเลย มาลงเข้าใส่กันเลยครับ สมมติผมจะใส่ให้เฟลีน่า เฟลีน่าก็จะหุบ buff แบบนี้นะครับ คล้ายๆสาย speed เลย แล้วถ้าอัพ การคูณมันก็จะเพิ่มเหมือนเสา speed เป๊ะเลยนะครับ แค่ใช้เงินมาก มากกว่าเยอะ แล้วก็โจมตีได้แค่นั้นครับ อือฮึ ซึ่ง ก็น่าเป็นตัวที่น่าปั้นอีกตัวหนึ่งครับ แต่ก็ก็ดีแหละ อืม ลองให้มันมาอยู่สักตรงนี้ แล้วให้เสาซับ damage อยู่กับเฟลิน่า ในตัวนี้มันโจมตียังไงผมลืม ฮะ มันยังไม่ อะอะ ฮะ มันยังไม่ทันได้โจมตีเลย ฮะ ผมไม่เข้าใจ รอดูใหม่ <laughs> ผมไม่เข้าใจการโจมตีมัน เออ ผมไม่เข้าใจ <laughs> ดูซิมันโจมตียังไง อ๋อ มีอะไรสักอย่างแทงออกมา โอเค เข้าใจละ ถือเป็นตัวที่น่าปั้นมากครับ ถือว่าดีกันเลยทีเดียว คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แบตผมน้อยละ ผมต้องรีบไปชาร์จแบตละ สวัสดีครับ เอ๊ะ ดู damage มันแป๊บนึง เออ ก็แรงอยู่นะ ตั้งสี่หมื่นเลย พอเสา damage มันมีแสนหนึ่ง ไอเนี่ยกากกว่าเสาเซฟ เสา damage ประมาณสองเท่า ทั้งที่ boost damage ต่างกันเป็นโยนเลย อ๋อ ตัวนี้มันจะ boost สำหรับไฟมากขึ้น อ๋อ มันจะ boost ตัวไฟมากขึ้นเป็นพิเศษครับ เข้าใจละ มันจะ boost ตัวไฟมากขึ้นเป็นพิเศษมากกว่าสับ damage นะครับ จะพูดว่า speed speed อยู่ได้ ก็ดีแหละ รอปั้นแล้วกัน สวัสดีครับ เออ เออ ไม่สิ สวัสดีครับ วันนี้ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ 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 ตอนนี้ก็ สวัสดีครับ อืม ปิดคลิปได้เลย นะ